สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV นะครับ ผมสำหรับข่าวนี้ถือว่าผมเรียกว่าเป็นข่าวดีนะตอนนี้ก็ สำนักข่าวในสายกีฬาในไทยเราก็เริ่มจะ ออกข่าวเรื่องนี้กันแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับแต่ go.com นี่ผมไม่แน่ใจว่าออกข่าวนี้หรือยังนะ ก็หลายๆช่องนะที่ก็ออกน่าจะออกข่าวเรื่องนี้ด้วยนะ เรื่องที่ข่าวดี2นักเตะไทยสายเลือดไทยผมบอกได้เลยว่าเป็นสายเลือดไทยเลยนะ สายเลือดไทยเลยทีเดียวนะครับผมที่มีข่าวนะครับผมกับ ทีมดังในบุนเดสลีกาเลยนะครับผมได้เซ็นสัญญาเป็น เข้าร่วม เป็นเด็กสังกัดอะคาเดมี่นั่นเองนะครับผมเป็น2พี่น้องเลยนะครับผมเป็น2พี่น้องตระกูลนะครับภูมิรินทร์นะครับผม ก็กฤษณะแล้วก็จิรพัฒน์ ภุมรินทร์นะครับผมนามสกุลภูมิรินทร์นะเซ็นสัญญาค้าแข่งกับ ทั้งพี่ทั้งน้องอ่ะก็แยกคนละสโมสรกันฮอฟเฟนไฮอันนี้ก็ทีมเราคุ้นหูกันดีอยู่แล้วนะครับในบุนเดสลีกาแล้วก็แฟรงก์เฟิร์ตนะครับผม ระยะเวลา2ปีนั่นเองนะครับซึ่งระยะเวลา2ปีผมเชื่อแน่ว่าการได้ไปอยู่ในอะคาเดมี่เนี่ย จะทำให้เขาได้ประสบการณ์ตรงนี้ มีค่าล้ำค่าเยอะมากนะครับผมที่จะได้ไปเล่นตรงนี้นะครับมาดูที่มาที่ไปเฮ้ยทำไมเด็กไทย2คนนี้ถึงไป สังกัดอะคาเดมี่ที่ บุนเดสลีกาของเยอรมันได้นั่นเองนะครับผม2พี่น้องกฤษณะและก็จิรพัฒน์นะครับเซ็นสัญญาค้าแข่งกับฮอฟเฟนไฮแล้วก็แฟรงก์เฟิร์ต2ปีนะครับคนละ2ปีนั่นเองนะ นามสกุลนะครับภูมิรินทร์นะครับ2พี่น้องนักเตะไทยได้รับโอกาสเซ็นสัญญาเข้าร่วมทีมอะคาเดมี่ของสโมสรศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับโดยก็วันนี้วันที่18นะครับวันที่18พฤษภาคมแล้วก็มีรายงานข่าวมาว่านะ2พี่น้องนักเตะไทยนะครับประกอบไปด้วยกฤษณะ ภุมรินทร์และจิรพัฒน์ ภุมรินทร์นะครับผมก็ได้รับโอกาสเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอะคาเดมี่ของ2สโมสรในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนั่นเองนะ ในรายงานก็บอกว่าในรายงาน ในรายของกฤษณะเนี่ยภูมิรินทร์เนี่ยเป็นวัย16ปี15ปีขออภัยครับวัย15ปีแต่สูง183เซนติเมตรเลยนะโอ้โหเหลือ7เซนก็190ละนะครับผม183เซนติเมตรอายุ15ปีแปลว่า เอากระดูกยังไม่ปิดอ่ะกระดูกยังไม่ปิดก็ยังยืดได้อีกยืดได้อีกจนถึง18นะ18อาจจะ19 20หน่อยๆอาจจะได้อีกประมาณครึ่งเซน2เซนอะไรเงี้ยแต่ไป เด็กชายมันจะ15 16 17เนี่ยยังโตได้อยู่ยังโตได้อยู่16 17 18เริ่มการเติบโตกระดูกเริ่มจะปิดละ มันก็จะเติบโตไปจนถึง19 20ถ้าโภชนาการดีๆมันก็20มันก็จะปิด ถ้าเลย20ไปมันก็จะประมาณนั้นมันก็จะ กระดูกมันก็เริ่มจะปิดสนิทละอะไรประมาณนั้นนะเท่าที่ผมดู เรื่องโครงสร้างนะโครงสร้างของการเจริญเติบโตเนาะ ก็ถือว่าความสูงใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ15 ปีอายุเพียง15 ปีก็ประมาณม.ต้นอ่ะม.ต้นอ่ะท่านผู้ชมครับเล่นตำแหน่งผู้รักษาประตูอ๋อแต่ตำแหน่งผู้รักษาประตู180กว่าก็โอเคนะก็โอเคก็ยังสูงเลทสูงเดียวถ้าสูงสัก190ก็โอเคนะ183นี่ก็สูงละนะครับผมตำแหน่งผู้รักษาประตูนั่นเองนะครับได้โอกาสเซ็นสัญญา เข้าทีมเยาวชน U17 นะครับของทีมฮอฟเฟนไฮนั่นเองครับส่วนจิรวัฒน์ ภุมรินทร์นะครับวัย16 ปีอันนี้ก็คือเป็นจิรวัฒน์นี่เป็นพี่ของกฤษณะนั่นเองนะครับ วัย16 ปีสูง183เซนติเมตรเท่ากันนะครับเล่นตำแหน่งกองหน้านะโอ้โห อันนี้ไฮไลท์นะผมว่าเป็นไฮไลท์เลยทีเดียวก็ทั้งสองคนก็เป็นไฮไลท์แหละถ้า ได้อยู่ใน academy ของบุนเดสลีกาเยอรมันแล้วนะครับผม ตำแหน่งกองหน้านะครับได้โอกาส สำหรับจิรพัฒน์นะจำชื่อ2คนนี้ไว้นะครับเผื่อ เป็น อนาคตของทีมชาติไทยเราในอนาคตข้างหน้านะครับผม ตำแหน่งกองหน้านะครับได้โอกาสเซ็นสัญญานะครับสำหรับจิรพัฒน์นะ กับแฟรงก์เฟิร์ตนั่นเองนะครับซึ่งทั้งสองคนได้สัญญาคนละ2ปีเท่ากันทั้งสองพี่น้องร่วมกันกล่าวว่านะครับเป็นความฝันของพวกเขานะครับทั้งสองคนนะครับอยากจะเป็นนักเตะ อาชีพและค้าแข้งในทวีปยุโรปนะครับส่วนในนามของทีมชาติก็อยากที่จะรับใช้ทีมชาติไทยในอนาคต นะครับอันนี้ก็ความหวังถือว่าเป็นความหวังของทีมชาติไทยเราเลยทีเดียวนะ ก็เป็นเราอย่างน้อยเราก็มีความหวังเรื่องว่าการเปลี่ยนถ่ายเลือดใหม่สำหรับ ที่จะมาทดแทน หลายๆคนนะหลายๆคนที่จะโรยราลงไปนั่นเองนะครับผม ก็ ที่มาที่ไปนะครับว่า เนี่ยทั้งสองคนอะไปอะไรนะ ไปเล่นที่ ไปเข้าสังกัดที่บุนเดสลีกาเยอรมันยังไงเหมือนคลับคล้ายคลับคลาว่าพ่อเขาจะเป็นไกด์นะไกด์นะครับอ๋อคุณพ่อคุณแม่เป็นมัคคุเทศก์นะครับก็พาลูกตะเวนไปล่าฝันด้วยการที่จะ ผมอยากให้ไปสัมภาษณ์นะอยากให้สื่อไปสัมภาษณ์เนาะว่าเฮ้ย สัมภาษณ์คุณพ่อก็ได้สัมภาษณ์คุณพ่อว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ ก็เป็นมัคคุเทศก์ที่นั่นแหละนะครับผมแล้วก็พาลูกตะเวนล่าฝันนะแล้วก็เป็น นักฟุตบอลอาชีพในอยากให้ผลักดันให้เป็นนักฟุตบอลอาชีพในยุโรปนะครับผมแล้วก็ จึง ไม่ได้ไปมาคัดตัวที่สโมสรไทยนะแต่ก็ พาไปตะเวนน่าจะไปคัดที่ น่าผมคาดว่านะน่าจะไปคัดที่นู่นอะไปตะเวนหา ผมอ่านแวบๆอะว่าเขาอะพยายามที่จะไปหาในเยอรมันอะไรประมาณนั้นหาสโมสรคัดตัวพยายามเข้าให้ได้อะไรประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ ถือว่าเป็นข่าวที่ดีนะข่าวที่ดีว่า ได้เซ็นสัญญาแก๊กจริงๆอันเนี้ย ผมมองว่าอย่างนี้แหละ อย่างที่ผมเคยบอกว่าเส้นทางที่นักเตะไทยจะไปเล่นยุโรปจริงๆอ่ะนี่แหละ homegrown หรือว่าคัดเข้าอะคาเดมี่ในยุโรปให้ได้นะครับโดยที่เนี่ยแต่ส่วนสำคัญก็ผู้ปกครองนะเหมือนเจชนาธิปใช่ไหมก็พ่อพยายามผลักดันอันนี้ก็พ่อแม่ของเขาเหมือนกันที่แบบว่าตั้งใจจริงนะครับที่จะ ให้เขาคัดไปจริงๆนะก็เดี๋ยวดูอ่ะ2 ปีต่อมาแล้วเขาจะได้ต่อสัญญาหรือไม่ถ้าได้ต่อมีโอกาสที่จะผลักดันขึ้นมาเล่น ในทีม ไม่แน่เราอาจจะได้เห็นในบุนเดสลีกาเลยก็ได้นะครับโดยเฉพาะกองหน้าใช่ไหม กองหน้าก็หวังว่าอยากจะเห็นนะอย่างซอนฮึงมินอ่ะผมก็จำได้ว่า ถ้าจำไม่ผิดซอนฮึงมินก็ ไปเล่นในยุโรปไปอยู่ในอะคาเดมี่ตั้งแต่เล็กๆนะ ตั้งแต่เล็กๆน่าจะอยู่บุนเดสลีกามาก่อนแล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะ บุนเดสลีกามาก่อนแล้วก็ไปย้ายไป ทีมอยู่ทีมในอังกฤษต่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ระบบการฝึกซ้อมของเยอรมันค่อนข้างจะเป็นระบบเหมือนกัน คุณภาพเข้มข้น ไม่ต่างจากญี่ปุ่น น่าจะสูงกว่าญี่ปุ่นด้วยซ้ำก็ระบบการฝึกซ้อมนะครับมีวิธีการนะโน้ตฮาวต่างๆผมเชื่อว่านะมันมีเทคโนโลยีหรือว่า สิ่งต่างๆที่เขาวิวัฒนาการหรือว่าวิทยาการต่างๆที่เขาจะเอาให้ฝึกให้ กลายขึ้นมาสู่เขาเรียกว่าขึ้นมาสู่เป็นนักเตะอาชีพที่สามารถค้าแข้งในยุโรปได้ผมเชื่อว่า เขามีกระบวนการในการสร้างอยู่กระบวนการในการสร้างตรงนี้นะ ผมเชื่อว่า ได้เยอะแน่นอนครับอย่างนี้แหละอ่ะอย่างที่ผมเคยบอกว่า ถ้าเราไม่ได้ไปบอลโลกฟุตบอลเยาวชนต่างๆหรือว่าไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย สิ่งหนึ่งที่อยากถ้าไม่ได้ผ่าน อีกช่องทางก็คือต้องผ่านเจลีกมาก่อนแล้วถึงจะไปยุโรปอีกช่องทางเนี้ยคือ ไปตั้งแต่เล็กๆอ่ะไปตั้งแต่เล็กๆอย่างเงี้ยไปอยู่ในอะคาเดมี่ในยุโรปเลยอย่างเงี้ย โอกาสสูงที่จะได้ไปเล่น ยังลีกยังสโมสรในยุโรปโดยเฉพาะลีกเยอรมันมันไม่ได้มีกฎ work permit ถ้าจำไม่ผิดนะไม่มีกฎ work permit เหมือนฟุตบอลอังกฤษ ที่จะต้องเอา ranking ฟีฟ่านู่นนี่นั่นเหมือน ปิดกั้นอะไรสักอย่างเนี่ยแต่ ตรงนี้แหละก็สัญญา2 ปีอย่างผู้พี่ ผู้พี่เป็นกองหน้าใช่ไหมจิรพัฒน์เนี่ยกองหน้าถ้าครบ2ปีก็18พอดี18ก็ เข้าสู่กระบวนการที่สามารถเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพ เล่นในยุโรปได้เลยเพราะว่าเขาเหมือนมีกฎนอก EU อะไรสักอย่าง ถ้านักเตะ เยาวชนที่ไม่ถึง18ปีเขาไม่ให้ค้าแข่งในยุโรปเขาไม่ให้มาอะไรสักอย่างผมจำไม่ผิดนะ ไม่ค้าแข่งอะไรสักอย่างกฎนอก EU นักเตะนอก EU อ่ะนะต้องให้ครบ18เหมือนคูโบะพอ เจอกฎเรื่อง18ปีอ่ะก็ต้องมากลับมาเล่นให้ FC โตเกียวก่อนใช่ไหมพอ18ปุ๊บเขาก็ถึงจะกลับไปที่เล่นที่ สเปนต่ออะไรเงี้ย มันก็ ง่ายขึ้นนะแต่หวังว่าผมเชื่อว่าเขา ถ้าสามารถเข้าถึงเขาเรียกว่าคัดเข้าสู่ Academy ของบุนเดสลีกาได้ผมเชื่อว่า น้องๆมีความตั้งใจจริงแล้วก็ทุ่มเท ผมเชื่อว่าเขาน่าจะได้ไปต่อนะเราก็เอาใจช่วยนะแล้วเอาเป็นกำลังใจให้เพราะว่านี่คือ อาจจะเป็น กระดูกสันหลังของทีมชาติไทยเราในอนาคตก็ได้นะครับผมและ ประสบการณ์จากยุโรปนี่ผมเชื่อว่ามันแน่นปึกมากเลยแล้วก็ การกลับมาเล่นยัง ให้กับทีมชาตินี้นะโอ้โหคุณภาพมันจะเข้มข้นมากแล้วก็ ในเอเชียเราก็จะมันก็จะยกระดับมาตรฐานทีมชาติเราได้ด้วยนั่นเองนะครับผมเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าน้องๆรุ่นนี้ สามารถไปสร้างเครดิตได้โอ้โหเฮ้ย ไปเล่นจนถึงตัวจริงของบุนเดสลีกาได้อย่างเงี้ยนักเตะรุ่นหลังๆก็จะเริ่มมีนักเตะ ลีกในเยอรมันอะไรเงี้ยหรือว่าลีกต่างๆเนี้ยก็เอ้ย พอจะเห็นเครดิตแล้วเฮ้ยนักเตะไทยโอเคนะลองมาเอามาปลุกปั้นอะไรเงี้ย ผมเชื่อว่าน่าจะได้อะไรเงี้ยอันนี้แหละผมมองว่ามันเป็นความเป็นไปได้ที่สุดใกล้เคียงที่สุดว่านักเตะไทยจะค้าแข้งในยุโรปได้ก็มานี่ก็คืออีกหนึ่งวิถีทางหนึ่งนะครับผมก็คือการไปตั้งแต่เล็ก homegrown เข้า academy อะไรอย่างเงี้ย นอกจากว่าเราไม่เคยผ่านฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมาก่อน ก็วิธีนี้แหละแล้วก็ผ่าน J League ถ้าว่าเราผ่านเวทีสูงสุด J League มาแล้วอะไรเงี้ยแล้วไปมันก็จะมีเครดิตหน่อยอะไรเงี้ยอันนี้ก็ถืออีกเป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่ผมมองว่าเฮ้ยมันโอเคนะดีกว่าเราไปแบบการตลาดปลาหีอย่างไอ้ดวนวันเห่านะอย่างนั้นนะไม่เอาไอ้ ไปแบบการตลาดไปแบบไปตั้งแต่อายุ20อ่ะท่านผู้ชมไอ้ดวนวันเห่าไป20อ่ะ มันจะพัฒนาอะไรได้ทันผมถามตรงๆนะไอ้ดวนวันเห่าเนี่ยนะครับไปอย่างเหงียนคองเฟืองอ่ะไปลงต้องไปตั้งแต่10กว่าขวบเนี่ยม.ต้นเงี้ยไปปั้นเงี้ย มันโอกาสต่อยอดมันมีสูงมันเห็นพัฒนาการใช่ไหม วิวัฒนาการของการพัฒนาฝีเท้าอันนี้ไป20มึงจะไปพัฒนาอะไรยังไงเอาไปการตลาดไปขายเสื้อให้แฟนบอลเหงียนพวกมึงไงนั่นแต่ไม่รู้ซื้อป่ะนะเสื้อนะ นะครับของเราอย่างนี้แหละอย่างเงี้ยมันไปอย่างเงี้ยผมมองว่าเฮ้ยสนับสนุนเลยทีเดียวนะครับเราไม่ได้การตลาดปลาหีอย่างไอ้ดวนมันเห่านะฮะ <laughs> ไม่ต้องท่านผู้ชมตอนเนี้ยมันไอ้ถ้าไอ้แฟนบอลเหงียนมันจะคุยเอ้ยกูมีนักเตะที่ยุโรปเว้ยไอ้อะไรนะ หีลันวีน ก็นั่นเราไม่ต้องโม้เยอะนี่แหละเรามีของจริงแล้วเฮ้ย พวกกูนะเว้ยนักเตะพวกกูนี่คือคัดด้วยฝีเท้าเข้าสู่อะคาเดมี่นะเราแบบว่าหล่อๆดีกว่าเรายืนเฉยๆเป็นพระเอกหล่อๆดีกว่า ล้อไปเดี๋ยวดูอีก2 ปีข้างหน้านะ ก็ไม่แน่นะก็ไม่แน่ที่ น้องๆเหล่านี้อาจจะขึ้นไปเล่นในบุนเดสลีกาอันนั้นโอ้โหผมเชื่อแน่ว่าแฟนบอลไทยจะยิ่งติดตามฟุตบอลบุนเดสลีกามากยิ่งขึ้นแน่นอน สวัสดีครับ